ชาวลัคนาราศีธนู ดาวพระอาทิตย์ควงคู่ไปกับดาวพฤหัสบดี นะในช่วงเดือน เมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชาวลัคนาราศีธนูนะครับจะมีโชคได้ของพึงพอใจมีเรื่องที่น่ายินดีเข้ามาสู่ชะตา นะครับเรื่องที่น่ายินดีเข้าจะเข้ามาสู่ชะตานะครับบางท่านได้ไปในที่พึงพอใจทางจิตได้การช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ ได้มิตรภาพได้การสนับสนุนนะครับได้การร่วมมือนะครับเพียงคุณขอความร่วมมือหรือการช่วยเหลือใดๆนะครับก็จะได้มานะครับบางท่านได้ของชิ้นใหญ่เข้าบ้านได้สินทรัพย์หรือมีการ มีการโชคดีอ่ะเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยหรือมีการปรับปรุงที่อยู่ที่อาศัยหรือปรับปรุงบ้านรถนะครับหรือมีการต่อเติมจัดการสิ่งปลูกสร้างนะครับหรือได้ของชิ้นใหญ่ๆเข้ามานะครับมีเรื่องน่ายินดีเข้ามา สู่ชะตาบางท่านได้ไปนอนที่อื่นนอนต่างจังหวัดได้ไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ นะครับจะมีโชคดีจากผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่จะมาเป็นมิตร ใครที่เคยทะเลาะนะครับก็จะกลับมาเป็นมิตรเกิดขึ้นได้ในดวงชะตานะครับเป็นช่วงที่ดาวคู่มิตรเป็นอาจารย์กับลูกศิษย์เจอกันนะครับเหมาะพัฒนาทักษะพัฒนาองค์ความรู้นะครับบางปีเนี่ยเราไปศึกษากับได้ความรู้ไม่ดีนะนะครับแต่ปีนี้แต่ในช่วงนี้ในช่วงนี้นะครับนะจะเป็นช่วงที่ศึกษาหรือเสพอะไรต่างๆจะได้องค์ความรู้ที่ดีได้ครูบาอาจารย์ที่ดีหรือได้เนื้อหาที่ดี นะครับเข้ามาพัฒนาตนนะครับนะครับเข้ามาพัฒนาชีวิตนะครับก่อเกิดสิ่งที่ดีน้ำหนักขอให้ศึกษาเรียนรู้พัฒนาตนในช่วงนี้นะครับจะได้สิ่งที่ดีองค์ความรู้ที่ดีแน่นอนนะครับจะต่อยอดปัญญาจะนำพาความเจริญและความก้าวหน้าเข้ามาสู่ชะตา เป็นช่วงที่บางท่านจะได้ติดต่อมาจากผู้ใหญ่ต่างถิ่นผู้ใหญ่เพศชายต่างถิ่น นะครับผู้ใหญ่ผู้ชายต่างถิ่นหรือแม้กระทั่งมีโอกาสที่ได้รับการ อุปถัมภ์ช่วยเหลือบางอย่างนะนะครับให้กำลังใจจากผู้ใหญ่นะครับหรือว่า จะเจอญาติเก่านะครับคนในครอบครัวเก่าๆหรือว่าญาติเก่าๆนะครับได้ติดต่อกันเข้ามาพูดคุยนะครับเป็นช่วงห่วงของดวงชะตาที่จะได้รับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้รับวัตถุมงคลบางท่านเห็นผีเห็นวิญญาณนะครับนะมีโอกาสเจอ มันแปลว่าคุณจะได้เครื่องรางหรือว่าการอธิษฐานจิตขอพรการสวดมนต์ภาวนาในช่วงนี้เสริมดวงชะตายิ่งนักการทำบุญเสริมดวงชะตายิ่งนักนะครับอธิษฐานจิตขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะได้รับเรื่องราวอัศจรรย์เข้ามาทันตา บางท่านฝันเห็นผีฝันเห็นวิญญาณละนะครับสัมผัสผีสัมผัสวิญญาณได้ง่ายในช่วงจังหวะนี้ นะครับ มองเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าบ้านก็แล้วกันนะในช่วงนี้ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านนะครับนะก็จะดีด้วยนะครับนะหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพบูชาในช่วงนี้เนี่ยผมจะแนะนำนะ จะมีโชคได้ชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยกราบไหว้ขอพรรัชกาลที่ห้า หลวงพ่อโสธรพระพิฆเนศนะครับในช่วงนี้นะ ในช่วงนี้ ครึ่งเดือนเนี้ยนะครับจะได้โชคเข้ามาอัศจรรย์ใจนะครับแล้วก็ในดวงชะตาเนี่ย มันจะแปลอย่างหนึ่งว่าบางท่านได้ไปสถานที่ราชการ งานก็เกิดขึ้นได้ นะครับนะแล้วก็ในดวงชะตาเนี่ยดาวพุธโคจรร่วมกับดาวราหูเป็นดาวการงาน ดาวพุธอยู่เรือนปุตตะอาจจะเกิดโปรเจกต์ใหม่อาจจะมีงานเกี่ยวกับการลงทุนหรืออาจจะ มีงานร่วมกับเด็กบุตรบริวารนะครับหรือท่านใดทำงานร่วมกับบุตรบริวารให้เครดิตเขาให้มากเขาจะพร้อมจะช่วยเหลือนะนะครับอาจจะมีไอเดียใหม่ในการพัฒนาทักษะทางการงานมีการพัฒนาทักษะทางการงานก็ได้นะครับ นะครับมีงานให้รับผิดชอบหลายหน้าตั้งแต่ไม้จิ้มฟันยันเรือรบนะมีงานหลายหน้าหลายอย่างมีกิจกรรมหลายอย่างให้ได้ทำก็ได้ ระวังมีปากเสียงเพราะเรื่องราวเกี่ยวกับงานนะครับกับคนใกล้ตัวหรือกับญาติพี่น้อง นะครับหรือกับคนใกล้ตัวกับเพื่อนร่วมงานก็ได้นะ นะครับมีปากเสียงทางการงานน่ะนะครับเกิดขึ้นกับชะตา นะครับนะเกิดขึ้นได้นะในดวงมาลักษณะนั้น กับใครก็ได้นะมีมีปากเสียงเรื่องงาน รวมไปถึงอีกอย่างหนึ่งว่าเอกสารทางการงานจะได้แก้ไขจะผิดพลาดต้องระวังการขีดการเขียนการเซ็นการพิมพ์การจดบันทึกการจัดเก็บให้ดีจะผิดพลาดมีปัญหาต้องทำซ้ำต้องแก้ไขหรือเอกสารบางอย่างเนี่ยนะครับมันผิดพลาดมันมีปัญหาได้ต้องระวังท่านใดที่มีเงื่อนไขสัญญาใดๆกับใครต้องระวังต้องรอบคอบนะไม่ฉะนั้นจะมีปัญหา นะครับเป็นช่วงห่วงของดวงชะตาที่ดาวการเงินโคจรอยู่ในเรือนพระราหู ไปสองปีครึ่ง ได้เกณฑ์ดีต่อดวงชะตา นะครับคุณจากนี้ไปสองปีครึ่งเนี่ยจะมีโอกาสรวบรวมเงินก้อนได้ มีได้มีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่บางท่านเป็นเจ้าของกิจการ มีรายได้หลายทาง นะครับมีรายได้จากหุ้นส่วนหรือจะเกิดงานร่วมกับญาติพี่น้องหรือคนในครอบครัวบางท่านจะมีการเสียทรัพย์ไปเพราะญาติพี่น้องเพราะการเดินทาง นะครับ นะเพราะสังคมมากขึ้นหรือเพราะการเดินทางมากขึ้นนะครับหรือมีรายได้หลายทางได้ด้วยเกิดขึ้นในดวงชะตาท่านจะมีคนมาช่วยเรื่องเงินมีคนมาช่วยหาเงินอาจจะมีเรื่องอุดมบางอย่างทางการเงินเกิดขึ้นกับชะตาแน่นอน อิทธิพลของดวงดาวเนี่ยนะครับต้องระวังมีคนขัดลาภขัดผลประโยชน์คุณเช่นคุณมีลาภผลบางอย่างมีคนมาจ้องจับผิดคุณนะครับก็เกิดขึ้นได้ในดวงชะตามีคนขัดผลประโยชน์คุณหรืออยากจะแย่งผลประโยชน์คุณหรืออยากจะช่วงชิงผลประโยชน์ของคุณ ก็เกิดขึ้นได้ ได้ลาภจากปัญหาปัญหาอุปสรรคใดๆนะครับกลับเป็นคุณให้กับดวงชะตาคุณ ถ้าเจ็บป่วยก็เจอหมอดีรักษาในช่วงนี้หาหมอนี่ดีนะพบครูบาอาจารย์ก็ดีพบผู้ใหญ่ก็ดีพูดคุยกับผู้ใหญ่ก็ดีนะจะได้จะเนื้อหอมนะครับมีเสน่ห์ นะติดต่อผู้ใหญ่ติดต่อครูบาอาจารย์พ่อแม่หมออ่าดีในช่วงนี้ ช่วงนี้ต้องระวังผ่าเจาะของแหลมทิ่มตำถ้ามีแผนผ่าเจาะนิดๆหน่อยๆหรือเตะนุ่นชนนี่เกิดบาดแผลตามร่างกายนิดหน่อยๆแก้ดวงชะตา เหมือนกับต้องระวังอุบัติเหตุผ่าเจาะทำฟันขูดหินปูน อันนี้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยถ้ามันจะแก้ดวงชะตาขุดหินปูนทำฟันอย่างเงี้ยแก้ดวง ไม่เช่นนั้นต้องระวังเตะนู่นชนนี่ใช้มีดใช้ของแหลมของแข็งต่างๆก็ต้องระวังกล้ามเนื้ออักเสบอะไรลักษณะนี้ ในเรื่องราวของดวงชะตา คุณจะมีกิจกรรมร่วมกับต่างเพศคุณมีกิจกรรมในการปันส่วนแบ่งส่วนหรือทำเพื่อคนอื่นคุณจะมีกิจกรรมตั้งแต่สองคนขึ้นไปหรือจะมีต่างเพศมาช่วยเหลือกิจกรรมบางอย่างจะแปลว่าคุณจะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากต่างเพศหรือจากเพศตรงข้าม จะแปลว่าคุณจะมีกิจกรรมเป็นทีมเป็นหมู่คณะก็ได้นะครับหรือตั้งแต่สองคนขึ้นไปจะแปลอีกหนึ่งว่าจะมีเรื่องลับลมคมใน กับคนรักกับคู่ครองหรือกับคนอื่นที่ไม่ใช่คนในครอบครัว นะครับหรือคุณกับคู่จะซุ่มเงียบเพื่อทำอะไรบางสิ่งหรือคุณกับคู่ จะเกิดโปรเจกต์ใหม่ร่วมกันหรือคุณกับคู่จะมี การทำอะไรบางอย่างเกี่ยวข้องกับบุตรบริวาร ลูกลูกน้องสัตว์เลี้ยงนะครับหรือคนอ่อนกว่า หรือคุณกับคู่จะมีโปรเจกต์ใหม่มีแนวทางในการพัฒนาชีวิตร่วมกัน นะครับหรือคู่ของคุณจะพัฒนาตัวเองหรือคู่ของคุณจะมีโปรเจกต์ใหม่นะถ้ามีคู่นะหรือไม่เช่นนั้นเนี่ยคุณจะทะเลาะกับคู่คู่ของคุณจะทะคู่คุณจะทะเลาะกับคุณหรือคู่จะเจ็บป่วยคู่ของคุณจะมีความลับกับคุณหรือคุณจะมีความลับกับคู่หรือคู่หุ้นส่วนจะมีความลับกับคุณมีเรื่องลับลมคมในกับคุณหรือคุณจะมีเรื่องลับลมคมในกับหุ้นส่วน ถ้ามีคู่ระวังมีปากเสียงถ้ามีหุ้นส่วนระวังมีปากเสียงมีการขัดแย้งนะครับเกิดขึ้นในช่วงนี้นะนะครับสั้นๆนะเป็นเหตุการณ์สั้นๆถ้าจะมีนะครับ นะก็ ในดวงชะตาเนี่ยบางท่านเกิดคู่กรณีนะครับคู่ความหรือมีคนมาทะเลาะกับคุณได้มีคนมาทำให้คุณหัวร้อนหรือเกิดอารมณ์ร้อนเกิดขึ้นได้ในดวงชะตาในช่วงนี้นะครับระวังหัวร้อนนะครับ แล้วก็จะช่วงนี้ต้องบอกว่า ชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยนะครับท่านใดอยากจะเปลี่ยนแปลงดวงชะตา สั้นๆเลยผมมีอยู่สามศาสตร์เป็นสามศาสตร์ที่ใช้จริงกับชีวิตแล้วก็แบ่งต่อให้กับคนใกล้ตัวนะครับเปลี่ยนแปลงดวงชะตาของผมจากติดลบจนผมมีหลายล้าน จากไม่มีมรดกนะจากติดลบผมเนี่ยมีสองปริญญาปริญญาตรีกับปริญญาโทวิศวกรรมศาสตร์กับศึกษาศาสตร์ แล้วก็เคยเป็นทั้งวิศวกรและราชการครูแต่ชีวิตติดลบ นะครับมีหนี้สินแฟนที่อกหักสำเร็จเทเมาโดนออยู่ในสังคมไม่ดีสภาวะไม่ดีนะครับแต่ผมใช้สามศาสตร์นี้เปลี่ยนแปลงชะตาผมศาสตร์แรกเนี่ยนะครับจนผมมีหลายล้านนะศาสตร์แรกคือจิตศาสตร์ นะครับคือดวงชะตาผมเป็นคนดวงไม่ดีนะ ผมดูดวงผมมีความรู้โหราศาสตร์ไทย โหราศาสตร์ภารตะโหราศาสตร์ยูเรเนียนผมดูดวงผมเนี่ยเป็นคนดวงไม่ดี จะไม่มั่งคั่งไม่รวยนะครับแต่ ผมสามารถเปลี่ยนแปลงดวงชะตาผมโดยใช้สามศาสตร์นะครับจนผมมีเงินหลายล้านนะนะต้องบอกมาแบบนั้นนะครับนะก็คือว่า ถ้าดวงดีกว่านี้นะผมจะรวยกว่านี้นะครับนะก็คือว่าเป็นจิตศาสตร์ศาสตร์แรกนะเป็นศาสตร์ว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงธรรมชาติในเชิงนามธรรมเป็นกลไกของจักรวาล ที่จับต้องไม่ได้แต่รู้ว่ามีอยู่จริงและชีวิตคุณจะเปลี่ยนแปลงไปตลอดไปในคอร์สออนไลน์ที่ชื่อว่าความลับสั่งจิตเป็นเห็นหลายล้าน เป็นวิธีการของพระฤาษีเป็นวิธีการที่ผมประยุกต์จาก การไปทำกรรมฐานแต่ตอนนั้นในชีวิตคิดว่าจะออกบวชตลอดชีวิตแต่มันไปเห็นวงจรการเกิดจิตปั๊บ แล้วผมไปศึกษาต่อศาสตร์ของพระฤาษีโบราณทั้งสมัยใหม่สมัยเก่าผมประยุกต์กายกลั่นกรองเป็นวิธีการในการเปลี่ยนแปลงดวงชะตาคุณจะได้แนวทางจากจิตผมใช้วิธีการนี้ผมเกิดแปดอาชีพนะครับจนสร้างชีวิตหลายล้านให้กับตัวเองจากไม่มีมรดกนะพ่อแม่ไม่มีนะนะครับ จนมีแปดอาชีพนะจนมีหลากหลายอาชีพนะครับเสียภาษีถูกกฎหมายนะครับเสียภาษีเจ็ดหลักขึ้นต่อปีนะครับแต่ต้องผมต้องบอกเลยอย่างนี้ว่า ถ้าคุณรู้ความลับนี้แล้วคุณเอาไปทำเนี่ยนะครับนะก็จะเปลี่ยนแปลงคุณให้ดีขึ้นดีกว่าคุณไม่รู้เลยนะนะครับบัวมีหลายเหล่าก็จริงแต่ดีกว่าไม่รู้เลยนะครับบางคนอีกก๊อกเดียวเลยนะก๊อกเดียวเลยนะครับจะเห็นแนวทางจากจิตในแบบฉบับของคุณโดยไม่ต้องก๊อปปี้ใคร นะครับบางคนเนี่ย ไปใช้วิธีการก๊อปปี้วิธีการคนอื่นนะครับมันทำให้มันไม่ได้จากจิตแล้วคุณทำไปในช่วงหนึ่งวันหนึ่งคุณก็หยุดหรือไม่ดีไม่ได้ดีเหมือนเขานะครับทำให้ เกิดวงจรจิตไม่เปลี่ยน นะครับก็เป็นระบบชีวิตเดิม ทีนี้เนี่ยท่านใดสนใจอยากเรียนคอร์สนี้มีค่าเรียนนะลงทะเบียนแล้วเข้าเรียนได้เลยดูได้ตลอดชีวิตจน YouTube จะปิดเป็นลิงก์ลับจากช่อง YouTube ของผม มีหลายท่านเข้าเรียนไปแล้วเป็นร้อยๆท่านนะนะครับนะก็ติดต่อลิงก์ไลน์แอดเข้าไปนะครับเป็นคอร์สออนไลน์นะครับแล้วก็หรือหน้าช่อง TikTok ก็จะมีลิงก์ไลน์แอดนะครับใต้ช่อง YouTube ก็จะมีต่อมาเป็นพุทธศาสตร์กับโหราศาสตร์เป็นศาสตร์ว่าด้วยการ อ่าเป็นศาสตร์ว่าด้วยความเชื่ออันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะเป็นพุทธศาสตร์กับโหราศาสตร์เราจะนำมาสร้างเป็นเครื่องรางเฉพาะตน โดยการนำดวงชะตาเราเนี่ยคือวันเดือนปีเกิดเราเนี่ย มาเขียนล้อมรอบด้วยพุทธศาสตร์เป็นอักขระธรรมโบราณอันนี้เป็นนิมิตของผมก็ว่าได้นะแต่ก่อนเนี่ยผมไปทำกรรมฐานตอนนั้นนะหาวิธีการเปลี่ยนแปลงตัวเอง ทีนี้เนี่ยมีคนเห็นแสงยันกลางหลังผมผมเลยไปศึกษาในศาสตร์การลงอักขระยันแบบโบราณในตำราโบราณแล้วก็มาเขียนให้ตัวเองก่อนแล้วเกิดเรื่องดีๆก็แบ่งต่อให้กับหลายท่านเกิดเรื่องดีๆอันนี้มียันนี้มีชื่อว่ายันนวคุณมหายันโบราณเป็นยันที่เขียนขึ้นจากดวงชะตาในตำแหน่งดวงดาวหรือกลไกจักรวาล ทำให้ได้เครื่องรางหรือวัตถุหนึ่งที่มีความอำนาจในตัวมีความขลังทำให้เสริมดวงชะตาเอามาบูชานะเป็นความเชื่อนะอันนี้ผู้หญิงท่านนี้เนี่ยเขาส่งเงินเนี่ยมาให้ผมดูเนี่ยในบัญชีในสามล้านเนี่ยบัญชีออมทรัพย์เนี่ย แล้วเขาก็พิมพ์ต่อมาว่าบูชายันนวคุณได้รับเงินเสน่หาจากคุณแม่บุญธรรมมาสองครั้งสี่ล้านถูกหวยสามงวดขอบพระคุณอาจารย์ชัยเสริฐ ที่ชี้ทางสว่างให้ปาฏิหาริย์มากๆยืนยันว่ายันนวคุณให้คุณจริงๆสาธุนะนี่สามล้าน ระยะเวลาแตกต่างกันไปบางคนช้าบางคนเร็วอย่างผมในบูชาหกปีไม่ได้ใส่ใจมากผมไม่ซื้อหวยนะผมไม่เคยซื้อหวยนะครับแต่เสริมดวงอย่างอื่นเสริมดวงการงานเสริมบารมีนะครับเป็นการเสริมดวงทุกด้านอุ้มดวงทุกด้านนะ บางคนวันเดียวนะ เงินเข้าหนึ่งล้านบาทเนี่ยเขาส่งเลขบัญชีมาให้เนี่ยวันเดียวเลย ปาฏิหาริย์มากๆมาสดๆหนึ่งล้านบาทไม่ใช่ความฝันมันคือเรื่องจริงกราบงามๆขอบพระคุณอาจารย์ นะครับแล้วแต่นะเพราะเป็นดวงชะตาแต่ละคนแตกต่างกันไปบางคนก็ได้งานใหญ่โครงการใหญ่นะอันนี้จองต้องรอคิวหน่อยแต่สำหรับคอร์สเรียนผมแนะนำมากที่สุดก็เข้าเรียนได้เลยแต่อันนี้เป็นเครื่องรางประดับบารมีนะครับวันนี้สวัสดีครับ